สวัสดีค่ะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนไปรู้จักตำนานเก่าแก่แห่งความศรัทธา เรื่องของชายผู้มีรูปลักษณ์ต่ำต้อยแต่หัวใจยิ่งใหญ่เหนือเทพเจ้าพญาคันคากค่ะ
ในอดีตกาลเมื่อโลกยังคงถูกปกครองด้วยฤทธิ์แห่งเทวดา มีพญานาคผู้ครองบาดาลกับเหล่าฝนที่อยู่ในอำนาจของพระอินทร์ แต่ครั้นถึงปีแล้งหนัก มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเดือดร้อน ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ณ หมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่ง มีชายผู้หนึ่ง ร่างกายอัปลักษณ์ ผิวหนังเป็นตุ่มคล้ายคางคก แต่ใจของเขากลับงดงามนัก มีเมตตาและศรัทธาในธรรม ผู้คนเรียกเขาว่า คันคาก เขาออกธุดงค์ภาวนาในถ้ำลึก จนจิตตั้งมั่น ในที่สุดได้รับพลังบารมีจนแผ่นดินสะเทือน เหล่าพญานาคทั้งหลายถวายการยอมรับ ยกให้เป็นพญาคันคากผู้มีฤทธิ์ พญาคันคากเห็นความเดือดร้อนของสรรพสัตว์ จึงท้าทายพระอินทร์ให้เปิดฟ้าปล่อยฝน การต่อสู้ครั้งนั้นดุเดือด ฟ้าร้องสะเทือนดินน้ำลั่นไปทั้งสามโลก แต่สุดท้ายพระอินทร์ก็ยอมสิโรราบ เพราะเห็นความกล้าหาญและเมตตาในใจของพญาคันคาก พระอินทร์จึงให้สัญญาไว้ว่า ตั้งแต่นี้ไปเมื่อพญาคันคากร้อง ฝนจะตกต้องตามฤดูกาล นับแต่นั้นมาเสียงคางคกจึงเป็นสัญญาณแห่งฝน และเป็นสัญลักษณ์แห่งผู้กล้า ผู้ยอมต่อสู้เพื่อความดี ไม่ใช่ด้วยโทสะ แต่ด้วยเมตตา
ตำนานนี้สอนให้เรารู้ว่า พลังแห่งเมตตาและศรัทธาในธรรม ยิ่งใหญ่กว่ารูปลักษณ์ภายนอกเสมอค่ะ